ช้ Ageless ก็คือบีบออกมานะคะ แล้วก็ ผสมน้ำนิดนึงค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยครีมเรามันจะเข้มข้นนะคะ เราแนะนำให้ warm ก่อน คือตีครีมให้เข้ากับน้ำอะค่ะ ให้มันเป็นเนื้อครีมเลย เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการเป็นคราบ มันจะทำให้ไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็เนื้อครีมมันก็จะซึมลงสู่ใต้ผิว ได้ดีอะค่ะ เราก็จะช่วยในเรื่องของรูขุมขนให้มันกระชับขึ้น เวลาเราแต่งหน้ามันก็จะเนียนขึ้นนะคะ โอเค นะคะ สามารถทาได้หมดเลยนะคะ จริงๆแล้วตัวนี้คือสามารถทาได้ทั่วหน้าเลยค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของรูขุมขนกว้าง คนที่มีร่องแก้มก็แนะนำให้ทาแล้วดึงขึ้นนะคะ อันนี้คือจะใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ สามารถทาจริงๆแล้วสามารถทาได้ทั่วหน้าเลยค่ะ ก่อนที่เราจะแต่งหน้า แล้วรอแห้งนะคะ ค่ะมันก็จะเห็นได้ชัดว่ามันจะค่อยๆยุบนะคะ แล้วก็รูขุมขนมันก็จะกระชับขึ้น อันนี้จะทำให้หน้าใสด้วย ค่ะ แนะนำให้ผสมน้ำเพราะว่าอะไร เพราะว่าเนื้อครีมมันก็จะเหลวขึ้นนะคะ แล้วมันจะทำให้ซึมลงสู่ใต้ผิวได้ดีนะคะ เห็นไหมคะ รูขุมขนมันจะค่อยๆกระชับขึ้น แล้วก็ถุงใต้ตาก็จะค่อยๆยุบลง อันนี้คือรับประกัน 100% เลยค่ะ ว่ามันไม่เป็นคราบแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าที่บอกว่าใช้แล้วมันมีปัญหาเรื่องเป็นคราบ อันนั้นคือ ใช้ครีมโดยตรงอะค่ะ มันจะเข้มข้นนะคะ แล้วก็มันก็จะทำให้เป็นคราบเวลาหลังจากที่เราแต่งหน้าหรือว่าอะไร นะคะ อาจจะค่อยๆตึง อันนี้ก็จะตึง แล้วก็รูขุมขนก็จะกระชับขึ้นเห็นไหมคะ รูขุมขนจะกระชับขึ้น คนที่มีร่องแก้มนะคะ แนะนำให้ทาแล้วดึงขึ้นนะคะ ทาแล้วรูดขึ้นค่ะ ตัวนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณ 6-8 ชั่วโมง อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของลูกค้าแต่ละท่าน ค่ะ อันนี้เดี๋ยวลงให้ดูอีกข้างหนึ่ง อันนี้คือข้างหนึ่ง อันนี้คือยุบละ นะคะ แล้วก็ warm ครีม นะคะ
อืมถ่ายเออถ่ายเห็น
ก็คือใช้วิธี warm เอาน้ำให้มันพอประมาณนะคะ คือให้เราคิดว่าเรา warm ครีมแล้ว มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวนะคะ เราค่อยลงบนหน้า มันจะไม่เป็นคราบค่ะ แล้วก็ครีมมันก็จะซึมลงสู่ใต้ผิวได้ดีด้วย ค่ะ เป็นเนื้อเดียวกันละ อย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าที่ใช้เซรั่มของ Luminate นะคะ แนะนำว่าให้ใช้เซรั่มผสมกันกับ Ageless เลยค่ะ จะเน้นในเรื่องของยกกระชับแล้วก็ริ้วรอยด้วย เพราะตัวเซรั่มจะมี stem cell growth factor ผสม 85% คนที่มีร่องแก้มเยอะๆนะคะ แนะนำให้ทาแล้วรูดขึ้น ดึงขึ้นเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวรอแห้ง เนี่ยค่ะ มันก็จะค่อยๆตึงนะคะ ค่อยๆยุบถามว่าใช้เวลานานไหมใช้เวลาแตกต่างกันนะคะ บางคนเป็นเยอะเป็นน้อยอะค่ะ แล้วแต่ว่าลูกค้าที่ใช้คือได้ผลทุกคนนะคะ ถ้าใช้ตามวิธีที่เราแนะนำนะคะ คือให้ผสมน้ำแล้วก็ warm ครีมให้ เนื้อครีมมาละเอียดอะค่ะ warm ให้เนียนเนื้อครีมเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่อยลงบนหน้านะคะ เพราะว่ามันจะไม่เป็นคราบ แล้วก็มันก็จะซึมลงสู่ผิวดี แล้วทำให้รูขุมขนกระชับ เราใช้วิธีพัดเพราะว่าเราจะให้มันแห้งเร็วนะคะ จะได้ให้ลูกค้าดูว่าคือวิธีการใช้ ถูกวิธีอ่ะมันยุบอยู่แล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะร่องแก้มก็จะยกนะคะ อย่างที่บอกคนที่เป็นเยอะๆค่ะ ให้ทาแล้วลูดดึงขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ คือให้ดึงขึ้นเลย แล้วเดี๋ยวมันจะเนี่ยมันก็จะไม่มีร่องแก้มแล้วรูขุมขนก็จะกระชับขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการใช้